สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านพี่น้อง ท่านผู้ชม น้ำแห้งอีกแล้วหลังจากฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าวัชพืชในบ่อไปครับ ต้นกกก็เริ่มเหลืองแห้งแล้วครับเริ่มเหลืองขึ้นแล้วครับ พวกจอกแหนต่างๆก็เริ่ม เริ่มใบขาวเลยครับเริ่มใบขาวแล้วมองเห็นชัดเจนในใบที่ขาวๆเลยครับใต้ต้นร่มมะขามเลยครับ สงสารปลาน้ำแห้งก็เลยวิดน้ำใส่ครับ เอาบรรยากาศกำแพงแสนมาให้ชมนะครับพี่ๆเพื่อนๆกับวิธีการ เอาน้ำบนล่อน้ำล่าง ขึ้นมาใช้ได้แน่นอนครับได้ใช้น้ำแน่นอน หลังจากฉีดยาไปสองวัน สุดท้ายแห้งแงแก่ <laughs> ครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้น้ำแห้งครับ แห้งหมดเลยสงสารปลา วิดน้ำใส่บ่อ เพื่อให้ ปลานั้นอยู่รอด แห้งเยอะเลยครับ วิทย์แล้วครับวันนี้วิทย์จากบ่อบาดาลนะครับพี่ๆเพื่อนๆวิทย์บ่อบาดาลขึ้นมา นี่ครับ นี่เร่งไม่แรงครับเร่งนิดเดียว เร่งนิดเดียวนะครับ เอาพอที่น้ำออกเต็มท่อ น้ำออกเต็มท่อคือใช้ได้ครับ เร่งแรงไปน้ำก็ออกแค่นั้นนะครับออกแค่เต็มท่อนี่ก็คือ ความหมายของน้ำไหลแรงครับ ไหลแรงมาก บ่อบาดาลลูกนี้ ความลึกอยู่แปดวานะครับ แปดวา สิบหกเมตรครับ อำเภอกำแพงแสนนะครับ แต่ถ้าที่อื่นคงจะ ตื้นกว่านี้หรือลึกกว่านี้ก็ไม่แน่ใจครับแต่เขตกำแพงแสนนี้ อยู่ที่สิบหก สิบหกเมตรครับแปดวา แปดวาสิบหกเมตรนะครับ เท่ากับแป๊บ พี วี ซี หน้าสองนี้ หน้าสองครึ่งนะครับนี่หน้าสองครึ่ง แปดท่อนนะครับแปดท่อน ไปที่เครื่องครับ ระบบการวิธีการล่อน้ำนะครับพี่วินเพื่อน ล่อน้ำขึ้นจากใต้ดินบ่อบาดาลนี่ครับ แล้วมาสต็อกตรงนี้ไว้ ตรงนู้นก็เป็นบ่อบาดาลครับบ่อบาดาล ข้างหลังมันเป็นไร่อ้อย <laughs> ไร่อ้อยก็ฝนไม่ตก ตกก็ไม่แรงแดดออกก็หายแห้งหมดแล้ว ก็ได้พึ่งพาบ่อบาดาลนี่นะครับพี่ๆเพื่อนๆเสียงเสียงเครื่องอาจจะดังหน่อยนะครับ อาจจะเสียง พูดจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ชัดเจน ถ้าอยากฟังชัดเจนก็รีเพย์กลับไปฟังใหม่ก็ได้เด้อ <laughs> เครื่องนี้ อี ที ร้อยสิบนะครับ ร้อยสิบ เขาบอกว่า อ่าเครื่องนี้เป็นเครื่องของคล้ายๆคูโบต้าครับแต่ไม่ใช่ครับไม่ใช่คูโบต้า เป็นของจีนแดงครับของจีนครับของจีน ประวิตรได้ครับสิบเอ็ดแรง นี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ตัวล่อน้ำครับ ล่อน้ำ เคยออกคลิปไปครั้งก่อนแต่ว่า คลิปนั้นมีปัญหา <laughs> ก็เลยวันนี้เอามาให้ชมครับ นี่บ่อบาดาลครับ โน่นครับบ่อแห้งหมดเลยครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆเอามาให้ชมบรรยากาศกำแพงแสนหน้าแล้ง บอกว่าแล้งเลยครับ ช่วงนี้เป็นเดือนเดือนเก้าแล้วนะครับ กันยา เดือนกันยาวันที่สองนะครับหลังจากหวยออก ท่านใดโชคดีที่ไหนโชคดีก็ขอ อ่าดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย ร่ำรวยก็ดีใจด้วยกับ พี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ทักทายมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับวิธีการดูดน้ำใต้ดิน ดูดน้ำบ่อบาดาลวิธีการล่อน้ำเอาน้ำข้างบนล่อน้ำข้างล่างขึ้นมาครับ ประมาณนี้นะครับผม น้ำบ่อบาดาลนั้นต้องการถ้าล่อขึ้นมาต้องการแบบว่า เราต้องการอากาศภายในใต้ดินนะครับถึงจะดึงน้ำขึ้นมาได้ ถ้าอากาศภายนอกก็มีแต่ลมครับ ต้องอุดรูรั่วให้ดีตามที่มองเห็นอ่าเป็นเทปกาวนะครับพันไว้ อย่าให้มีรอยรั่วภายนอกครับ เข้าไปที่ปั๊มโอเวอร์ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าปั๊มปั๊มเบนซ์นะครับปั๊มเบนซ์ กรอกน้ำครั้งเดียวขึ้นเลยครับ กรอกน้ำขึ้นเดียวครั้งเดียวขึ้นเลย ได้ใช้น้ำแน่นอนครับทำวิธีตามแบบ ที่ใช้ทำให้เป็นคลิปก่อนๆคงจะไม่ได้เห็นแล้วครับเพราะว่าคลิปนั้นอาจจะ error ไปแล้วครับ error ไปแล้ว เอาคลิปนี้คลิปใหม่มาให้ชมครับพี่ๆเพื่อนๆ ชมไปด้วยกันนะครับ วิธีดูดน้ำใต้ดินใส่ไร่อ้อยเรียกสวนไร่นาต่างๆครับ น้ำบ่อบ่อ น้ำบ่อที่แห้งครับ ประมาณนี้ครับพี่พี่เพื่อนๆวิธีการก็เอาน้ำข้างบนล่อไป ใส่กรอกไปครั้งเดียวครับกรอกตรงที่ ปั๊มนี่ครับปั๊มตัวนี้กรอกครั้งเดียวครับกรอกครั้งเดียว ปั๊มนี้กรอกครั้งเดียวก็คือใช้ได้เลยครับ อุดรูรั่วให้ดีอัดจระบีให้ดีนะครับภายนอก จระบีนี้อัดให้ดี ปิด เพราะว่าตัวนี้จะต้องใช้จระบีอัด อัดให้ดีแล้วก็มีผ้าปั๊ม ซีลครับซีลคอปั๊มคือซีลผ้านะครับ อัดให้ดี save ต้นทุนการประหยัดเครื่องก็เร่งประมาณนี้นะครับไม่ต้องเร่งแรง เร่งน้อยๆขอให้น้ำออกดูสังเกตว่าน้ำออกเต็มท่อก็คือใช้ได้ครับ นี่คือบ่อบาดาลนะครับพี่เพื่อน ประมาณนี้นะครับเอาบรรยากาศ ลูกทุ่งลูกทุ่งมาให้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ท้ายสุดสุดท้ายก็ขอล่ำลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า นะครับ กดไลค์กดแชร์ ถ้าเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ น้ำแรงครับน้ำแรงทีเดียว คลิปนี้ก็ถ้าเป็น อี พี ก็ จะบอกว่า อี พี เลยครับใช้มา หลายปีแล้วครับสามสี่ห้าปีแล้ว หลายปีแล้วครับ บ่อบาดาลนี้ลูกนี้ใช้ต้นทุนขุดประมาณ ขุดเจาะนะครับ ประมาณ ห้าพัน หน่อยๆครับ ห้าพัน หน่อยๆนะครับ อุปกรณ์ของช่างทั้งหมดนะครับ เฉพาะขุดบาดาลนะครับเฉพาะแป๊บ ส่วนเครื่องมือนั้นของเรานะครับของเรา เครื่องมือนั้นของเราถ้ามีเครื่องมืออยู่แล้วก็จะ save ต้นทุนนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ เอาไปปรับกลยุทธ์ใช้กันนะครับเศรษฐกิจพอเพียง ครับ ครับผมท้ายสุดสุดท้าย คลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ครับขอคำว่าสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายเอาบรรยากาศกำแพงแสนมาให้ชม โอ้ยน้ำแรงดีจัง ใช้ทีไรก็พอใจทุกเที่ยวเลย <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี